อามิบูชาปฏิบัติบูชา ทำตั้งแต่ทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา บารมีทั้งสิบ ยี่สิบ สามสิบทัศเลยได้สร้างพระได้ทำความดีได้ปฏิบัติบูชาเนี่ยก็ขอให้ให้พวกเราเนี่ยหล่อเลี้ยงบุญให้กระแสบุญเนี่ยไหลผ่านรูปและนาม ให้กับพวกเราแล้วแผ่ออกไปสามโลกธาตุน้อมถวายเป็น มุทิตาจิตพระเดชพระคุณหลวงตานะครับผมวันนี้เราอยู่ในคลื่นของบุญกุศล ให้พวกเราอยู่ในคลื่นนะครับผมอ่า
ตู้ไผ่จุดตรงไหนตู้ไผ่ ถือไว้ก่อน ระวังผ้ากันดีๆนะดูคนข้างหน้าข้างหลังด้วยนะจ๊ะ มัวแต่หลับตาเพลินคนข้างหลังระวังผมกันด้วย ใครผมยาวก็มัดไว้หน่อย ใครผมยาวก็มัดไว้หน่อยนะ
อ้าวสาธุ เมื่อกี้เราก็ได้สัพเพนะครับผมสัพเพน้อมเป็นพระราชกุศลพระพันปีหลวง นะครับผมก็นำโดยพระเดชพระคุณหลวงตาน้อมจิตน้อมใจให้พวกเรา ราชวงศ์จักรีนะครับผม พยายามอยู่ในคลื่นนะครับผมอยู่ในคลื่นบุญอยู่ในคลื่นของกุศลอยู่คลื่นของไตรสรณคมและกำลังจักรพรรดิ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานพร้อมกันนะครับผมโดยมี เดี๋ยวจะมี ครูบาสุเทพนำอธิษฐานนะครับผมอ พอดีท่านอยู่ตรงไมค์พอดีก็ ขอความเมตตาครูบาสุเทพได้นำอธิษฐานให้พวกเรา
ดูกันดีๆนะจ๊ะ
ใครยังไม่มีเทียนสามารถที่ไปเอาที่บูธได้นะครับผมใครยังไม่มีประทีปอ่าก็จุดแล้วก็ระวังคนข้างๆด้วยนะครับผมคนข้างหน้าข้างหลัง อ่าระวังกันนะครับผม จุดแล้วหลับตาเพลิน ผมเพื่อนหายนะครับไม่ได้นะ อ่าขณะที่
หนึ่งสอง โอเคครับ
ขณะที่เราจุดประทูปประทีปนะครับประทีปอ๋อประประทูป
ประทีปนะประทีป
จุดเรียก
เทียนเทียนไป
อ่า อ่า
โยมจุดประทีป
กลัวกลัวหลับครับกลัวหลับ
อ๋อต้องประท้วงไว้ก่อน ใครยังไม่ได้จุดโยมจุดให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ใครยังไม่มีไฟ เพิ่มไฟให้ตัวเองนะ ใครยังมืดบอด จุดประทีป จะได้แสงสว่าง
ถ้าไม่พอก็ต้องเทียนพรรษานะจ๊ะ
อ่า จุดจุดเฉยๆนะครับไม่ต้องโยกนะครับผมไม่ต้องโยกนะ
มันเป็นอิริยาบถ
อ่า
พร้อมยังโยม
อ๋ออ๋อเลาะ
พร้อม
พร้อมยังจ๊ะ
พร้อมแล้วจ้
เพราะ
เสียงไม่มีเนี่ยสะพร้อมแล้วสาธุดังๆหน่อยจ้า
า อ้าว
สาธ
สาธุดังๆขอให้มีสตังค์กันเยอะๆ
ุ
อ้าว
สาธ
ขุอให้รวยๆกันทุกคนนะจ๊ะ
สา ธุ
น้อมจิตให้เป็นสมาธินะตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะ
นะ
โม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
โลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อม
ขอน้อม
ซึ่งประทีปนี้
ซึ่งประทีปนี้
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จองค์ประถม
สมเด็จองค์ปฐม
มาจนถึงองค์ปัจจุบัน
มาถึงองค์ปัจจุบัน
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพระพุทธเจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
และขอถวาย
และขอถวาย
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
กับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ
ให้กับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ
ได้น้อมนำกำลังประทีปนี้
ได้น้อมนำกำลังประทีปนี้
ถึงเทพหกชั้น
ไปถึงเทพหกชั้น
พรหมยี่สิ สิบชั้น
พรหมยี่สิบชั้น
เทพพรหมเทวดาทุกชั้นฟ้า
เทพพรหมเทวดาทุกชั้นฟ้า
ท้าวมหาราชทั้งสี่
ท้าวมหาราชทั้งสี่
นายนิรยบาล
นายนิรยบาล
ตลอดทั้ง
ตลอดทั้ง
จงเป็นแสงสว่าง
จงเป็นแสงสว่าง
ให้กับสัพพดวงวิญญาณทั้งหลาย
ให้กับสรรพดวงวิญญาณทั้งหลาย
ที่ยังมืดบอดก็ดี
ที่ยังมืดบอดก็ดี
ขอให้พบแสงสว่าง
ขอให้พบแสงสว่าง
อันมีไตรสรณคม
อันมีไตรสรณคม
หรือแก้วสามประการ
หรือแก้วสามประการ
จงสว่างไสว
จงสว่างไสว
ทั่วสามแดนโลกธาตุ
ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ
และขอให้เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า
และขอให้เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า
จงมีแสงสว่าง
จงมีแสงสว่าง
ฉับพลันนรังสี
และฉัพพรรณรังสี
และขอให้ข้าพเจ้า
และขอให้ข้าพเจ้า
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
และได้บรรลุธรรม
และได้บรรลุธรรม
แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์ใดองค์หนึ่ง
องค์ใดองค์หนึ่ง
และได้บรรลุธรรมด้วยเถิ
และได้บรรลุธรรมด้วยเถิด
ด ทังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังจักวารัง
ธัมมังจักวารัง
สังฆังนิพพานัง
สังฆังนิพพานัง
นะปัจจโยโหตุ
นะปัจจโยโห ตุ สาธุ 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 อ่าไงต่อครับ
เอามาวางไว้ที่
จุดมาวางที่ไหนคะ
ที่ที่ตรงหน้าพระศรีนะถวาย พระศรีอริยเมตไตรตัวนี้
อ๋อ
ดีๆนะดีๆดูกันดีๆนะค่อยๆ
อ่า
ครับ
ทยอยนะค่อยๆทยอยนะจ๊ะระวังไหม้กันด้วย
โยมค่อยๆเรียง เรียงให้เป็นตัวหนังสือเป็นตัวยัน
อ่า
อาจารย์ไผ่ดูด้วยอาจารย์ไผ่
ค่ะ
เอา
อ่านิมนต์คุณพระค่ะ นิมนต์คุณพระช่วยเรียงเทียนนะคะเพื่อความงดงามปราณีตสวยงามนะคะ
ครับคุณคุณพระไปไหน
สี่ทิศเลยเจ้าค่ะ
นิมนต์ดู
อ่ะ ส่วนส่วนญาติธรรมนะคะที่ เทียนแล้วนะคะนำมาส่งต่อได้เลยค่ะส่งต่อกันมาเพื่อที่จะ
อ่า ถ้าหาก
ให้เป็นสายนะคะ
ถ้าหากไม่สะดวกลูกก็ส่งต่อกันไปนะครับผมส่งต่อกันไป
ส่งต่อค่ะส่งต่อกันมานะคะ จะได้
ส่งดีๆโยมส่งดีๆ
ร่วมซึ่งกันและกันส่งต่อสิ่งดีๆมาถวายพระศรีอริยเมต
ครับ ถวายพระศรี
ค่ะ
ถวายพระพุทธเจ้า ถวายหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมด ตลอดทั้งชีวิตลูกหลานชีวิตตัวเรานี้จะได้เกิดแสงสว่าง มีปัญญาดี มีความคิดดี มีสติปัญญาที่ดี เป็นสัมมาทิฏฐิ อันไหนเป็นมิจฉาทิฏฐิก็อย่าไปเป็น มะเร็งเบาหวานความดันไขมันก็อย่าไปเป็น
อันนั้นมันวันละวันละโลกครับ
หมดแล้ว
ยามนภาคล้ำไป
อ้าวเทียนส่งต่อกันได้นะครับผมส่งต่อกันได้ ระวังน้ำตาเทียนหยดใส่เพื่อนนะครับผม
ระวังโยม
อ๋อมีป้ายไฟด้วยนะครับป้ายไฟนะเรารักหลวงตานั่นนะอ๋อ
น้ำใจ พันใจให้หำหอน
โยม
คิดทอดทุ่งนาบ้านเฮาแท้เดนอ
ทำให้ เครื่องไฟดับได้
อยู่เมืองใหญ่ผู้คน
วันนี้เราหล่อพระศรีนะ เทวดาปลื้มปิติ
ยามแลง แต่ละคืนหลับบ่สนิทคือจังมีลมท่องพัดพากลังความทรงจำพาใจกลับไปยืนแนงคันนามองที่เคยเดินตีนปลาดินแดง
ค่อยๆนะไม่ต้องดันกันมานะจ๊ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
วางวางกับโต๊ะนะคะไม่ต้องเรียงเองเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่
โยม
ให้ไผ่เรียง
ในไลฟ์ถัดไป
โยมวางตรง
ให้
ตอนนี้เลยค่ะ
นู้นเลยโยมไม่ต้องเบียด
เพื่อ ไปวาง
จ้ะโยม